เฮ้ย
ก่อนจะไปชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับแล้วก็ไปชมคลิปเลยนะครับไปกันเลย
อ๋อ อ๋อบนนั้นกูมีช้อน ไปเจอกันใหม่
<laughs> วันนี้ได้ดู map map
พี่หนนอันนี้คือ
map อะไรยู
map Spoon หรือเรียกง่ายๆคือแบบช้อน
นี่ขอ ช้อนมึงข้อดีมันยังไงมั่ง
อ่ะแนะนำของกันก่อนนะก็คือช้อนทองคำเอาไว้ฟาดหัวพง
<laughs> หัวพ้องเราทำ
ก็คือฟาดฟาดทีเดียวไปจากวานหน้าเลย
ได้เหรอ ต้องเติมใช่ปะ
ส่วนที่นี่ ไม่เติมได้ฟรี
อ๋อเอามึงเอามึงไม่ใช่วะ
กูแนะนำก่อนไงเชี่ยนี่เอ้ยส่วนเชี่ยนี่อะไรไม่รู้ไม่เคยใช้ไปหยิบมาก่อน
ปากกลัวด้วยเว้ย very good
มันจะมันจะช้อนไม้ไม้กล้าหักหล่น
อุ้ย กูสาขึ้นมาไอ้ตั้งไกลแต่
แรงว่ะเหี้ยแรงแรงแรง
ไอ้เหี้ย ชิบหายไปยันโลกไปยันโลกหน้าเลยไอ้เหี้ย
ที่แม่งขัดโอได้เลย หนุนกูเทคนิคของกูเว้ยเฮ้ย
อืม ตายซะอีกควาย
บินบินไม่เป็นไรกูบินได้
อ้าวไม่ตายเหรอ
บักบักมันบัก
อ้าวแล้วทำไมมันขึ้นชื่อมึงอะ อ้าวแล้วกูก็ตกทางไป
โง่เอ้ย
เกมนี้ก็คล้ายๆสู้กันเลยใช่ไหม
โอ้เดี๋ยวกูจะให้มึง เออเออเดี๋ยวกูจะให้มึงเจอสิ่งมหัศจรรย์
หนังลงอยู่ไหน
เป็นแบบ
อ๋อเจอละ
ที่แบบ
ขึ้นไงฟะเนี่ยอ๋อทางขึ้นมีอยู่
โอ้เอลุยา
แม่งฟาดกูแน่ไอ้เหี้ย
ไหนมึงอะ มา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 โดนกูแน่ โดนกูฟาดตูดแน่ไอ้เหี้ยนี่มันนำไปฟาร์มนะฟาร์มฟาร์มอันตรายอยู่ กู
กว่าจะเจ้า พ่อมึงตายไอ้เหี้ยชิบหายเทคีอันยังใหญ่เลย ให้พ่อมึงไปเล่นไหน
ไอ้แต่แต่
ไอ้ชิบหาย
ไอ้แต่มันกูดานั้นอยู่ มาพร้อมกับเพลงที่โคตรเหี้ย
อืม
ปัด
อย่าไปโดน
ปัด ปัดซ้ายผัวของผม
ปาดเอ้ยไปจ้าไม่อยู่แล้วแม่จ๋าพ่อจ๋าช่วยหนูด้วยช่วยลูกด้วยโอ้โหพ่อ มึงให้ก็ไปสวรรค์ด้วยไอ้เหี้ย อย่างเหี้ย ไอ้อย่างเหี้ย กูบอกตรงนี้เลยอย่างเหี้ย
ไอ้ไอ้แต่มันก็เติมได้เหมือนกันนะไอ้ช้อนนะถ้าถ้าเติมอ่ะมันจะไม่ต้องไปเก็บเลยเว้ย
อย่างยั่วไอ้เหี้ยแม่งเลวชิบหาย
เดี๋ยวกลัวช้อนทองอีกอีกที่แป๊บนึงมันมีอีกที่
ยังไม่หมดอีกเหรอ มึงให้กูเก็บมั่งรีวิวมั่งก็ได้นะไอ้สัตว์
ฮะมันเกิดใหม่ไง
ไหนวะอ๋อ
ไอ้ที่นี่แม่งได้แล้วแน่เลย
ไอ้เหี้ยตกอีกแล้ว
เฮ้ย
มึงเข้าใจไหมคนไม่เคยเล่นไอ้เหี้ยโอ้โหกูยังยังเย
อะไร ถึงจะได้เป็น ราช
อุ้ย
มีไหน
ไอ้
โอรีเดย์
เดเหี้ยเอ้ยเจอเอ้ยเจอซ่อม ซ่อมนี่ป่ะ
เฮ้ยไอ้ฟาร์มฟาร์มเอาไว้จิ้มไว้โคตรแรงเลยที่ผ่านแล้วมันได้ละ อ่ะให้โอกาสเก็บ
คืออะไรวะ เฮ้ยอะไรอะ ทำไง
อ่าแทงแทงแทง กดค้างกดค้าง แล้วค่อยปล่อย ไม่ใช่แรงนะเนี่ยไปยุ่งเยอะ
แต่กูดาวนานนี้แฮะ
ไปไกล
โอ้โห ไอ้ยิ้มกูตก
โอ้โห
แล้วจะเตะตา
นี่ก็ตาย
แล้วจะเตะตาไอ้เหี้ย เป็นในแมปจริงไหม
นนนนนนแล้วไอ้นี่ไว้ตัวนี้จะเป็นช้อนทองคำอ่ะกูจะไม่เอาเปรียบมึงโดยการกูรีตัว
อัปเกรดนี่คือตรงไหนวะ
ช้อนทองเหรอ ไอ้ช้อนยักษ์เหรอ
อืม ไอ้เยียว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 
ฮะ
ไปเล่นในไปเล่นในชีวิตไปเล่นในเกมหรือเปล่าไม่ใช่เซิร์ฟวี อ๋อ
ที่ในมึงอยากให้มึงฝึกไว้ก่อนเลยจริงเฮียไม่งั้นป่าเถื่อน
อืมงั้นก็ฝึกกับมึงก่อนก็ได้เว้ย
แล้วเรากูใช้กูจะไม่ใช้มุมกล้องด้านหน้ากูใช้แบบนี้ แล้วกูจะตาย
เดี๋ยวกูฟันเดี๋ยวกูตีไปเมื่อกี้เนี่ย จะทำเสียไอ้เหี้ย จะช้อนละ ช้อนบิ๊กบึ้ม
หายละ หายละ ยังไม่เกิดเนาะ
มา มึงหนีไปไหนมึงหนีไปไหนเมื่อกี้มึงทำใคร พัว
โอ้โห ไม่เดิน
เข้าใจยังไอ้สัตว์
นี่ ไหนเกิดอะไรนี่ กูดาวนานอยู่นะ
แล้วแม่ง แล้วแม่งเดินอย่างช้าเลยกูไปไอ้เหี้ยกูไปอยู่ไอ้เหี้ย ไม่ต้องตามกูมา
ชิบหายแล้วแม่งน่าจะกูดาวไปแล้วแน่เลย
ยังเอาจะละวันนี้มา มา โชดเอง
โอ้ยโดนได้ไงวะไม่นะฉันท้อง
จักรู ไอ้ตรงนี้อะไรเนี่ยสีแดงๆเนี่ยสัตว์อยู่
แหม เออลองดูเดี๋ยวมึงจะไปสอน
ไม่เอาอะ จักรูจักรูจักรูโดนกูแน่ไหนว่าไอ้สัตว์อยู่อยู่ไหนเอาจะ
เปิดหมดเสียงละอืมเข้าไม่ได้ไหม
โชดเดเอาเฮ้ย ไปแล้วเอวิ่งเอไปแล้วจ้าชะเป้า ตามมาดิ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  อุ้ยเหี้ยตกใจหมดไอ้สัส โอ้โหนี่ไม่โดนอีกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยที่นี่มันโป ยิงก็ไม่โดนอีกควาย
ไม่นะ
สเต็ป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 เขาเรียกว่าสเต็ป
หยุด อะไรอีก
เงยเหี้ยโอ้โห
เออมันทำได้ด้วยนะพอมึงล้มอ่ะ
แล้วใครจะอยู่ให้มึงซ้ำอะไรอีกควายเฮ้ย
แล้วมึงไม่ใช้ช้อนยักษ์สักทีนะ
มันมันตีมันมึงไม่ตีมันไม่โดนนะเว้ย เฮ้ยอย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกูเฮ้ยยิ้มจะตาย
โหน ปัดขวางเองเพื่อนไม่ต้องห่วง
อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู
กูจะปัดขวางผู้หวังผลเอง
ไอ้เหี้ยไม่โดนไปแล้วเจอ
หลบไปจ้า
ไปแล้วจ้ากูไม่อยู่หรอกไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยยังไม่อยู่วิ่งเร็วจังวะ
มันมันวิ่งลัด
กูเรียกมึงอย่างเงี้ยแหละไอ้สัส ไม่เดี๋ยวดัดไส้ ไอ้เหี้ยมาถึงแล้ว โทษเลย
โอ้ย
ให้ช็อต
แข่งเลย
ให้ช็อต อย่ามาซ่ากับพี่ไอ้น้อง พี่มาดับมือโปรเรื่องเหี้ยๆเงี้ยมึงไว้ใจกูได้เลยเพื่อน
มันปลู มันปลู
ชึบชึบ
มันปลูขนาดไหนกันเชียววะ
ไอ้ถ้าเก็บช้อนยักษ์คือจะไม่เก็บสามารถเก็บได้อีกหรอต้องจากจะตาย
เออ
อ๋อต้องเอาอื่นตายแล้วค่อยเก็บใหม่ว่างั้น
เออถ้าถ้ามึงตายมึงค่อยเก็บเลย
มึงเอาเหรอไอ้เก็บไปถึง ไปแล้ว
นี่ไปไหน ว่าอยู่ร้านนี้ ไอ้ที่แทนที่มึงจะเอาช้อนธรรมดามาหวดกูเนาะ
ไม่เอาเอาช้อนยักษ์ตีมึงน่าสะใจสุดละ เฮ้ยกด skill สักทีสิเฮ้ย
โอ้ยเฮียนี่ มึงได้ไรเฮียนี่
สเต็ปรู้จักป่าวไอ้ชาย ช้อนยักษ์ดีดีโตกว่าที่ไปเก็บอีกรอบเลย มึงจะไม่ให้อยู่ได้ไอ้เหี้ยอยู่ไม่ได้ไรสัตว์
โอ้ย
ใช่จะชอน เฮ้ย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 ยังไม่ตายเฮ้ยไปเลยจ้าเฮ้ย ไอ้ยังแค่ไปแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นวัยรุ่น ชั่ว ไม่โดนด้วยโดนไม่มีใครโดนสักคนเลย
Why you running?
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น โทษดิ ไอ้เหี้ยไม่โดน เฮ้ยยายใจเย็นใจเย็นใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อย
ไอชิบหายละมันปล่อยเอง
เอ๊ะแต่กิ้วที่แต่กิ้วที่ช่วยเพื่อน ล่วงล่วงไอ้จีไม่ล่วง
โอ้
โอ้โห เฮ้ยอยู่ไม่ตายวะ
อะไรติกาจิ
อะไรกิกันจี ไอ้ยังปั่นเลยสัตว์ แบบเพี้ยเนี่ย
ราชาของคนไม่สามารถอยู่บัลลังก์เดียวกันได้เดี๋ยวมาเก็บช้อนไม้ค้าก่อนที่นี่ก็เดินโคตรดีเลย
ยังปั่นเลยสัตว์
ราชาของคนไม่สามารถอยู่บัลลังก์เดียวกันได้
อยู่ได้ดี
ในตัวนี้ใช่ไหม
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกดติดตามผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายไอ้ครีมอยู่ไหนวะกูระแวงหมดละ